สวัสดี สวัสดีทุกคนวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ พามาเข้าซอยนะคะทุกคน ซอยนี้จะเป็นซอย เข้าหอป้านะ อันนี้ก็จะเป็นอีกซอยแยกหนึ่ง แยก มันเป็นซอยเล็กๆ แต่ว่าเข้ามาแล้วมันก็ หอเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถเนี่ยเขามีให้ คิดราคาจอด เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นดินสีแดงๆเนาะ แล้วทีนี้เขาก็มาปรับปรุง ให้มันเป็นดินลูกรัง ค่าเช่าก็จะแพงขึ้น นะ นี่ แล้วก็ซอยแล้ว ตรงนี้ก็จะกว้างขึ้น กว้างขึ้นเพราะอะไร เหมือนถนนเขาก็จะ กว้างขึ้นตรงโน้น ตรงโน้น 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 ตรงโน้นจะแคบ เพราะมันมีบ้าน กำแพงบ้านคนเนี่ย ระยะห่างตรงนี้นิดนึง เหมือนเขาไม่เปิดทางอะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนถึงแล้ว วิวก็จะประมาณนี้ ขึ้นมาก็ นี่ค่ะ ถึงหอเรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทา ในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชม